สวัสดีค่ะ คนวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันจ้า คนวันเสาร์นะคะ ปี หกแปด เนี่ย ปีมะเสงงูไฟเนี่ย เป็นปีที่ดีงามของคนวันเสาร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน เรียกว่าจะอยู่ได้แบบสมถะเรียบง่าย ถ้าใครเข้าหลักนะคะ ที่ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ก็ยังทรงสภาวะนั้นอยู่นะคะ จะมีความสุขตามอัตภาพแบบพอเพียงไปได้เรื่อยๆค่ะเพราะคนวันเสาร์อะค่ะ ค่อนข้างเป็นคนระมัดระวังตัว ระวังในการตัดสินใจ ทำสิ่งใดอะค่ะ ก็จะใช้สติคิดพิจารณาอย่างดีค่ะ ถ้ามีอุปสรรคมาก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง แล้วก็ยืนหยัดในการทำธุรกิจการงานการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็ให้ระมัดระวังความวุ่นวาย เรื่องความรักกับเรื่องบริวารนะคะ บริวารส่วนใหญ่จะเป็นคนในครอบครัวที่อายุน้อยกว่านะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินที่ไม่เข้าใจกันอาจจะทำให้ไม่มีความสุขค่ะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินกับญาติพี่น้องที่เข้ามารบกวนเรื่องเงินเรื่องทอง ซึ่งเราก็ต้องช่วยเหลือกันไปนะคะ ของคนวันเสาร์ค่ะ การไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมถือศีลให้ครบค่ะ โดยเฉพาะการที่มีพรหมวิหารสี่เมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา กับคนรอบๆข้างให้ได้เยอะๆนะคะ เราจะทำอะไรก็ตามค่ะ มันจะมีความสุขความสมหวังมา มันอยู่ที่ใจเราค่ะ บุญคือความเบาสบายนะคะ ถ้าเกิดคนวันเสาร์ทำอะไรก็ตามรู้สึกอิ่มบุญและสุขสบายใจ นั่นคือวิถีทางที่ถูกต้องของคุณนะคะ ขอให้คนวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โชคดีทุกท่านค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ